4วันเกิดนี้รวยทันตากากบาท X ตรงกลางหัวใจ สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot 159 ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้ว วัตถุมงคลเก่ากลับมา ในตอนที่2ท่านเคยได้ยินหรือไม่เขาว่า ของเก่าของดีติดตามตัวท่านมาทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสิ่งใดด้วยคาถาเวทมนต์หรือว่าสิ่งต่างๆวัตถุมงคลเก่าก็เช่นเดียวกัน อยู่ดีๆก็มีคนนำมาให้อยู่ดีๆก็มีคนนำมาขายท่าน เอามาให้ท่านฟรีๆก็มีเขาเรียกว่าของของใครก็เป็นของของคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นกุมารทองพระเครื่องเครื่องรางของขลังต่างๆ ผ้ายันต่างๆชนิดต่างๆเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นของของท่านท่านก็จะเช่าบูชามาเป็นของท่านแต่สำหรับใครบางคนแล้ว มันไม่ใช่ของเขา ต่อให้ท่านอยากจะมีของเหล่านั้นแค่ไหนมีเงินเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถเช่ามาได้ ลักษณะวัตถุมงคลของเก่าจะกลับมาในตอนที่2บอกได้เลยก็คือลักษณะนี้แหละครับ มาดูกันครับ4วันเกิด รวยทันตากากบาท X ตรงกลางหัวใจ คนเราบทจะรวยใครก็ห้ามไม่อยู่ แต่ว่าบางทีวัตถุมงคลต่างๆที่จะเข้ามาก็มาหนุนนำดวงชะตา มันจะเป็นไปตามวัตถุ ต่างๆเหล่านั้นที่มีของเก่าติดตามตัวท่านมาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ ถ้าท่านมีของเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ตามตัวท่านมานะครับเป็นวัตถุมงคลพระเครื่อง นะครับมนต์เสน่ห์ มนต์จันทรา อาจจะได้อะไรมาที่ไม่เหมือนใคร และดวงชะตาก็มีความที่จะเกิดแนวนั้นเกิดขึ้น ความรักที่สดชื่นหวานแหวว ความรักที่สมหวังบริบูรณ์ แช่มชื่นมากที่สุดแต่ละคนได้มาไม่เหมือนกัน อย่างบางคนอาจจะได้เสือ นะครับเสือเขี้ยวเสือ นะครับหมูเขี้ยวตันนะครับมหาอุดเกิดขึ้นกับตัวท่านอำนาจบารมีวาสนา มาดูคนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ที่ลักษณะพิเศษเขาเรียกว่านวลมน ผ่อง มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนหลง มันแปลกนะว่าทำไมบางทีตัวเราเนี่ยมีแต่คนรักคนเมตตาเราเสน่ห์แรงอย่างนั้นเลยเหรอ เราเสน่ห์แรงอย่างนั้นเลยเหรอ ท่านมีวัตถุมงคลที่ติดตามตัวท่านมานั่นเอง ท่านมีของดีของเก่าเก็บจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใส่อยู่ที่คอ แต่ไม่รู้ตัว ก็คิดว่าด้วยตัวข้านี่แหละ เป็นคนหล่อเหลาเอาการ ตัวข้านี่แหละ เป็นคนสวยมีของดี แต่จริงๆแล้วที่ท่านได้มาเก่าเก็บ จากครูบาอาจารย์ให้สังเกตให้ดีว่าท่านได้วัตถุมงคลเก่ากลับมาหรือไม่ บางทียังไม่ถึงเวลา ดวงชะตาก็ไม่ได้สมหวังกับเรื่องความรัก เรื่องการงานการเงินก็ไม่รวยทันตา แต่พอบทถึงเวลาเมื่อไหร่ ของเหล่านั้นก็กลับมาหาท่านโดยไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็มีคนจาก100,000เอามาให้ท่านโดยที่ราคาแค่1,000 เดียว เพราะว่ามันเป็นของของท่านนั่นเอง ของของใครก็ของของมัน ดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ ถ้าจะเจอสิ่งไหนท่านจะได้เป็นไปตามนั้น ของของแต่ละคนได้มาไม่เหมือนกัน ต่างกันที่ลักษณะวัตถุต่างๆ มาดูคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารที่เชื่อกันว่าคนเกิดวันอังคารได้แก่พระปางลีลา เพราะดวงชะตาของท่านเป็นคนดวงแข็ง อำนาจบารมีวาสนามีเยอะ อย่าวัดว่าตอนนี้ฉันไม่เห็นรวย ฉันไม่เจอเรื่องราวต่างๆ เราวัดที่ภายในจิตใจ ด้วยบุญบารมีลักษณะดวงชะตาของท่าน รูปร่างของท่าน มันจะเป็นไปตามลักษณะโงเ่เฮงฮวงจุ้ย ตามร่างกายลักษณะท่าทางของท่านนั่นเอง วัตถุมงคลต่างๆก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จ นะครับ หลวงพ่อโต ด้วยดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับ และปางลีลาเหมาะสม เพราะว่าตัวท่านเป็นคนที่แข็ง แข็งนอกอ่อนใน แต่เราถ้ามีพระปางลีลาแล้ว เราทั้งแข็งนอกและอ่อนใน นะครับผม ท่านคอยปกปักคุ้มครองรักษาปางห้ามสมุทรนะครับ กันสิ่งเพศภัยต่างๆ กันเรื่องราวร้ายๆ และยังมีความสวยสดงดงาม เสน่ห์มนต์เสน่ห์เกิดขึ้น นี่ครับ ของเก่าจะกลับมาโดยที่ท่านไม่รู้สึก ว่าเข้ามาเมื่อไหร่นะเนี่ย ไม่รู้สึกว่าจะเจอแบบนี้เมื่อไหร่นะเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะบังเกิดให้ท่าน รับทรัพย์โดยโชคโดยที่ไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็มีคนนำพามาให้มายืนอยู่หน้าบ้านเลย บอกเนี่ยจะเอาวัตถุมงคลเนี่ยเอามาคืนคุณ ไม่ใช่ของผมครับ ไม่ใช่ของผมเลย ก็นี่เป็นของคุณ คุณควรที่จะต้องรับกลับไปแต่ของเงิน สิ่งที่เขาอยากได้ นะครับผมเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีการแลกเปลี่ยน ไม่มีใครที่จะได้มาฟรีๆ นะครับถ้าท่านมีคนเอามาให้ฟรีๆท่านก็ควรที่จะเอาอะไรแลกเปลี่ยนกลับไป ถือว่าเป็นขวัญถุงนะครับให้เขาไป นะครับดวงชะตาท่านจะรวยทันตาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวย โดยกระทันหัน ด้วยเหตุเขาเรียกว่าดวงชะตาลิขิตเอาไว้ มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นวันครูมีจิตใจโอบอ้อมอารีเมตตาเยือกเย็น เป็นผู้มีปัญญามีความรู้กว้างขวาง พระที่เหมาะสมหรือว่าของที่ติดตามตัวท่านมา คือพระปางสมาธิ คนเกิดวันพฤหัสบดี ให้ พบปางตรัสรู้ เขาเรียกว่าของเก่าติดตามตัวท่านมาจากอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นพระซุ้มกอเบญจภาคี ให้มีจิตใจตั้งมั่น ครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษาปางสมาธิ หมายถึงการเจริญสมาธิอันหมายถึงปัญญา ถ้ามีผู้มีสติปัญญาโบราณเชื่อว่าครูบาอาจารย์ ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ปกปักคุ้มครองรักษาช่วยดลบันดาลนะครับ ให้พบพระปางเปิดโลกนะครับเกจิอาจารย์ต่างๆสร้างมามากมายพระกุฏปางเปิดโลก นะครับ ศิลปะนะครับนครศรีธรรมราชพระกุฏเต่าเรียนนะครับจังหวัดสุโขทัย สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นเขาเรียกว่าของเก่าติดตามตัวท่านมาท่านอาจจะพบผ่านจากใครบางคนที่นำพามาสู่ตัวท่านโดยที่ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆพ่อแม่ก็บอกว่า ให้เอาพระเครื่องไปใส่ เอาของพ่อไปเอาของแม่ไปเป็นของเก่าเก็บเป็นปางสมาธิ ท่านอาจจะไม่เคยพบเห็นมาก่อนสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับของเก่าติดตามตัวท่านมาวัตถุมงคลเก่าต่างๆเยอะแยะมากมายรวยทันตาพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาของท่านดูเหมือนจะธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ธรรมดา ดวงชะตาท่านเป็นเทพแห่งปัญญาทำอะไรก็จะมีแต่คนรักคนเมตตาแต่ต้องใช้ด้วยปัญญาถ้าท่านทำตัวโง่เขลาชีวิตจะเป็นตรงกันข้ามชีวิตอับจนเจออะไรไม่ติด ไม่เจริญรุ่งเรืองไปหมดเลยติดติดขัดขัด นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่าน ของเก่าติดตามตัวท่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเม็ดขนุนนะครับกุฏเก่าโบราณนะครับปางสมาธิ ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ท่านล้วนแล้วแต่เกิดปัญญาทั้งสิ้น นะครับวัตถุมงคลต่างๆที่ตามติดท่านมาก็คือปัญญา ชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีมาดู คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์วัตถุมงคลกำลังจะ ติดตามตัวท่านมา ของเก่ากำลังจะติดตามตัวท่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะหมุนเวียน ชะตาชีวิตเวียนว่ายตายเกิดนะครับนำสิ่งจากอดีตชาติเข้ามาโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว อาจจะมีใครนำพาวัตถุมงคลเอามาให้ท่านฟรีๆ อยู่ที่หน้าบ้าน อยู่ดีๆก็มีคนนำพามาของเก่าติดตามตัวท่านมา เขาเชื่อว่าคนเกิดวันศุกร์นะครับหลงมัวเมาในกิเลสตัณหา เห็นคนนั้นก็สวยคนนั้นก็รูปงามหลงไหลเหลือเกิน และจะทำยังไงนะครับ ด้วยสิ่งต่างๆมันมีเยอะแยะมากมายของเก่าติดตามตัวท่านมาก็เป็นพระปิตา ไม่ว่าจะเป็นพระปิตาที่มีมูลค่า นะครับมีชื่อเสียงโด่งดัง อยู่ดีๆก็มีคนนำพามาให้เอามาให้ฟรีๆนะครับพระปิตา อาจจะมีราคะจริตสูงหน่อย สำหรับคนเกิดวันศุกร์ อาจจะควรที่จะต้องฝึกกรรมฐาน อสุภกรรมฐาน ผู้ที่เกิดวันศุกร์จึงควรระวัง เรื่องราวเกี่ยวกับความลุ่มหลงนะครับถ้ามันผิดพลาดพลาดพลั้งไปมันจะติดกรรม ตามติดไปทุกภพทุกชาติ ท่านควรจะมีพระปิตาคอยปกปักคุ้มครองรักษาบางทีของเหล่านี้อาจจะมีอยู่กับตัวท่านอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นของของท่านใครจะเอาไปไม่ได้ เรื่องราวต่างๆอาจจะดึงดูดสิ่งลี้ลับหรือว่าดึงดูดโลกี นะครับดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาเยอะแยะมากมายทำให้ท่านหลงไหล เอาให้มันหลงไปเลยเอาให้มันติดกับดักในกิเลส มันโดนสาปแช่งเอาไว้คนอย่างเองจะต้องติดหลงไหลในโมเมาในสิ่งที่เป็นโลกิยะ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักรักใคร่รักโลภโกรธหลงให้เองหลงต่อไปหลงไปทุกภพทุกชาติ ให้เองมีเงินให้เองรวยให้เองเป็นเศรษฐีหลงเข้าไปให้มันมัวเมากับเงินทองวาสนาแต่บางคนก็ชอบนะบอกดีฉันชอบเงินฉันชอบหลงมัวเมา นะครับแต่จริงๆแล้วท่านลองคิดตามหลักความจริง ถ้ายิ่งหลง มันก็ยิ่งทำให้ท่านทุกข์มากขึ้น ยิ่งมีเงินมากก็ยิ่งทุกข์ นะครับโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับของเก่าติดตามตัวท่านมาแล้วให้แช่มชื่นนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับฟังคลิปหมอซันก็ถือว่าเป็นธรรมทานเช่นเดียวกันกดแชร์ไปครับได้บุญด้วยครับสวัสดีครับ